เฉยเล่นกูเฉย
ถือลงมาได้สดถือลงมานะ
ไหวปะวะไอ้แกนไอ้เหี้ยไหวปะไอ้ควายสัตว์
ล้มเยอะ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 
นะหายอะไรเหี้ย
ก็ล้มดูเพื่อนด้วยมึงดูเพื่อนด้วย
กันนอก
ดึง
ดูเพื่อนนี้เพื่อนเราล้มนะมึงดึงเพื่อนหน่อย
ฮัลโหลชูเพื่อนด้วย
ชี้หลังชี้หลัง
เฮ้ยเพื่อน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 หลังไฟหลังไฟว่ามัน ใครยังไม่ถึงวะ
ผมเบ้ผมกับเควินเควินกับเควินยังไม่ถึง
เปิดเพลงเสร็จละ นี่ไม่ต้องทำอะไรก็เถอะ แคนนะพี่
อะไรครับ
เมื่อกี้ได้กี่หัว
ธรรมดาที่วิธีทักของแมวเป้า
เกิน ไม่เท่าไหร่อ่ะ3-4 หัวครับประมาณ
อ๋อ
มียาวิ่งแล้วเหรอครับเนี่ย
มีแล้วเอาไหม
แกรู้จักไหม
จะกิฟให้ครับดีครับมันเต็ม
ไม่เสือสาว
เต็มเหมือนกันค่ะ
แคทเธอรีนยิงมัน
ไฟเมื่อกี้ไม่ได้ใช้หรอครับ
ไม่
ยา
ดึงศพเพื่อนไม่ได้ใช้ดึงศพมาให้เพื่อนอ่ะ
อ๋อ
มันก็ไม่มีแค่ชุบเพื่อนกับ
แล้ว
ดึงศพมาเฉยๆอ่ะมันไม่ต้องใช้ก็ได้เอาไปค่ะ
เมื่อกี้กี่คิวครับเนี่ย
ไม่ได้คิวดิรอ support เพื่อนอย่างเดียวเลย
อ๋อ support เพื่อนเหรอครับ
ใช่แต่เนี่ยเห็นมีคนแถวนั้นไปรื้อหลังแต่ว่าไปชุบ
เขาเอาเลยเหรอตรงนั้นน่ะ
ไปชุบ
เริ่มแล้วเหรอ
เอาเลยเหรอ
เรายังมาไม่ครบเลยหรือเปล่า
ไอเหนียวไอเหนียว
พวกเรายังมาไม่ครบเลย
หรือเปล่าดูดี
ออกาแคทออกาแคท
เขาเห็นว่าเขาดูเขาเห็นว่า
ยืนกันตรงนี้ทำไมมัน
เขาเห็นไออีซี่หรือเปล่าวะ
เหนียวมึงทำอะไรตรงนั้นนะเพื่อน
มันใส่รองเท้าแตะ
แยกเขาเยอะจังวะ
ยืนด้วยกันหน่อยอย่าแยกทำไมคนเราน้อยจังวะไอ้เหี้ย
ใช่ป่ะเราคนเขาเยอะจังวะ
เนี่ย
มึงเล่นเลนกลางนะเว้ย
ในวอเรามี22เนี่ย
อย่านัววอ
กลับมายืนไปกันเนาะกลับมายืนรวมมาดิ
บ้านห้าไหม
ไม่ใครยังไม่ถึงไปเนี่ยมันหมดแล้วมารวมดิมึงมารวมดิไอ้ใครมาอยู่ข้างหน้าวะเนี่ยมึงมาตรงนี้ดิ
อีซี่อยู่ข้างหลังอยู่นู่น
เวลาใช้ไม้น่ารักกูแล้ว ขึ้นมาซะ กุลิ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 วานาลิงกัน
คือกูรู้นะเว้ยว่าไฟเขานิ่มอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามึงไม่ตั้งใจตีกับเขาว่ามึงก็จะไม่ได้อะไรเลยนะเว้ยรู้ป่ะถ้ามึงจะแบบเข้ามาตีเล่นๆกันก็ไม่ได้อะไรก็เสียเวลาฟรีอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวเวลานี้
เขาบอกเขาขอ3 ทุ่มขอ3 ทุ่ม อีก2 นาทีพี่อีก2 นาทีเริ่ม
ข่าวพ่อ ไอพี่ขอน้องพี่ขอ โฟกัสไฟเว้ย โอ้โห
ความเขียวเลยนี่หว่าวันนี้
เขาเยอะจังวะเนี่ยกูมองฝั่งกูโคตรเลยเหรอ
เราอยู่แยกกันเปล่ามันเลยเป็นอย่างเงี้ย
แยกกันไป
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินเพื่อนได้ยินได้ยิน
เขาทักมาคุยกับเขาแล้วนะว่าเขาขอปืนกระบอกหนึ่งกระบอกเดียวพอ
โอเคเดี๋ยวแล้วมันคุยกับสภาว่าไม่เล่นนี่เพื่อน
ไม่เดี๋ยวไปคุยได้เพื่อนไปคุยได้
โดนปรับมา
เจ้าแล้ว
ใครเล่น
วิ่งขึ้นสูงกันวะ
มารวมกันมาก่อนจะเริ่มไฟจะได้ไปพร้อมกันมานี่มา
แม่งกระสุนแม่งกระปุน
แล้วเขาใครเล่นปืนเนี่ยเราใครเล่นปืนเนี่ย
แม่งกระปุนหัวกระสุนแม่งกระปุน
มาคุยยังอีซี่ยังไงเล่นปืนใช่ไหม
ปืนกระบอกหนึ่งพี่เดี๋ยวผมเล่นเองกระบอกหนึ่งอะ แต่เราต้องขึ้นไปหาสภาก่อน
ใช่เหรอ
เนี่ยไม่พี่สภาอยู่ข้างบนเขาเฉย
เอาเดี๋ยวไปคุยเลย
มา
อัง
อย่าให้กระบอกเดียวเปลี่ยนเกมนะเหรอ
ไม่น่านะหนูว่า
ฝั่งนู้นจับกระบอกไม่เอา
เอ้ ไม่ได้เอามาฮะนาโนไม่ได้เอามา ดูยิงฟรีไปนะ
ขอเลขสี่พ่อมึง ขอเลขสี่อ่ะขอเลขสี่อ่ะโอเคน้องจด ละ รถถีบ
ใครบอกว่าค่ะหนูปากไม่เป็นค่ะหนูว่าหนูไม่พูดคำหยาบค่ะ
พูดคุยปกติพูดคุย
หนูไม่พูดคำหยาบค่ะที่บ้านสอนไม่ให้พูดคำหยาบ
ฮัลโหลถ้ามันเข้ากลางก็ชนกลางนะถ้ามันเข้าซ้ายก็ชนซ้ายถ้ามันเข้าขวาก็ชนขวา
ตามนั้นเลย กลับมาทีมเกมวันพีซอะไรเมื่อไหร่ครับว่าเฮีย
เปิดไฟหน้าให้ไปก่อน
ไม่เคยออกเรือนะ
มันไปคนเดียวมันจะตายหา
ไฟน้ำไม่เป็นอ่ะ
ทำเสียง
รถกลางไฟไหมนะพี่ ยากเลยนะ
ใครทำเสียง
ยากนะ
มาพี่มา
เอาวางไว้นานแล้วน้อง
พี่โหลดูแก้ปืนด้วยนะเว้ยดูแก้ปืนด้วยนะเว้ย เห็นป่ะกูมี skin นะปืนกูอ่ะ
พร้อมแล้วโดดนะครับพร้อมแล้วโดดพร้อมแล้วโดด
มามา
เรารวมกันเรายังกระจายเด้อ
มาตรงกลางตรงกลางนะไม่ตรงกลาง
มา
ไม่ต้องสนใจตัวหลุดนะไม่ต้องสนใจตัวหลุดนะมากลางนะมากลางนะกลาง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 เป็นตัวยืนเป็นตัวยืนเพื่อนช่วยเพื่อน
เย้
ล้ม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 
ผมโดนยิงผมโดนยิงโดนยิงผมโดนยิง
เฉยเล่นกูเฉยเล่นกูเฉย
ถือลงมาได้สดถือลงมานะ
ตาย
ไหวปะวะไอ้แกนเหี้ยไหวปะไอ้ควายสัตว์
ล้มเยอะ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 ล้ม
หายอะไรเหี้ย
ก่อนล้มดูเพื่อนด้วยมึงดูเพื่อนด้วย
กันนอก
ดึงดูเพื่อนนี้เพื่อนเราล้มนะมึงดึงเพื่อนหน่อย
ฮัลโหลชูเพื่อนด้วย
ซี่หลังซี่หลัง
เฮ้ยเพื่อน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 หลังไฟหลังไฟว่ามัน
เพื่อนด้วยมึงชูเพื่อนด้วย
เฮ้ยลงเยอะดันขึ้นไปด้วยดัน
เฮ้ยใครลั่นคนเดียววะเฮ้ยเหี้ยแม่งลั่นจัด
ไปหน่อยครับ
เฮ้ยอย่าเล่นคนเดียวดิอย่าเล่นคนเดียวไปเล่นกับเพื่อนหน่อย
ไอเจโบกลับมาเล่นกับเพื่อน
เห็นไหมมันมาหลังบ้าน
ไอ้แห่
ตายดิเหี้ยโง่
แล้วก๊อตกูลื้อจัดก๊อตมาคนเดียวแบบนี้ก๊อตจิก๊อตจิก๊อตจิไปหนึ่งเอาละครับจังหวะนี้ก๊อตจิมง พี่อะไรเหรอมึงมงไหมนี่ไอ้เหี้ยก๊อตที่สัตว์มงเกิน ที่โยนนี่โยนเนี่ย
เอาดิเนี่ยหลังบ้าน
เฮ้ยเฮียหมานะมึงโดนนะ หมามึงโดนนะ เหี้ยเหี้ยอะไรกัน ห่วย มึงอุ้มถูกคนด้วยนะ นะ ไม่เอาไม่เอาอย่าอย่าอย่าเอาที่รัก
มาแล้ว
เฮ้ยเอาแม่มึงอะเอาอีเหี้ยไอ้เหี้ยแก๊ปไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงได้ไอ้เหี้ยนี่ได้ โอ้โหกูไม่เกินเลย ไม่ให้ป๊อกเดียวเลยอะป๊อกกี้อะโอ้ เอาแล้วไง มีอัศวินมาไงแล้วมันมีอัศวินมาไง ชุบพี่หน่อยน้องเอ้ยชุบ แฟนพี่ก่อนน้องเอ้ย ชุบ พี่ก่อน
กูวิ่งไล่ชุบอยู่วิ่งไล่ชุบอยู่
ทำดีทำดีทำดี
ฮัลโหลดีเอสชูเพื่อนดิ
เดี๋ยวน้อง นั่นไป
เค
เอาเพื่อน
มาชุบเพื่อนเรามา
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนหลังไฟเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนมึงวิ่งหาเพื่อนก่อนกูไปเติมกลางไฟ
วิ่งหาเพื่อนวิ่งหาเพื่อนเอาเพื่อนมาไว้หลังฟาน
รู้แล้วเพื่อนรู้
ตบอยู่บ้านเราตบเพื่อนอยู่บ้านเรา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆดันไปได้ค่อยๆดัน
ชุบอยู่ชุบ
เอาศพไปทิ้งเลยศพเอาศพไปกันเลยเอาศพไปกันเลยคนเดียวแล้วคนเดียวแล้วคนเดียวแล้ว
เราไหวนะเราเดี๋ยวเราค่อยๆดันไปจากบ้านเขานะไม่ต้องรีบเล่นนะ
ค่อยๆดันค่อยๆดัน
ค่อยๆดันไป
โอ้ไล่ชุบเพื่อนดีไล่ชุบเพื่อนไล่ชุบเพื่อนไล่ชุบเพื่อน
ตื่นแล้วเข้าวอลได้
ผมไปดึงศพเพื่อนที่อยู่หลังบ้าน
เราศพไปไหน
ไอ้เหี้ยตัวกูค้างโอ้ตัวอย่างเหี้ยเลย
ตาย
ส่งเส้นน้องหลังบ้านเราก็ยังอยู่เว้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
มาเดี๋ยวผมซ้ำให้ผมซ้ำให้
ชุบปีนี้ตรงกลางตรงกลางชุบปีเลยชุบปีเลยปืนกดกูอยู่ชุบปีเลยตรงกลางตรงกลางชุบปีเลยชุบปีเลย
เล่นตรงนี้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 น้อง
โดนปืนนะ
ดีวันติดมาดีวันดีวัน
ได้ปืนอยู่ได้ปืนอยู่ได้ปืนอยู่ปืนเล่นไม่ได้แล้วปืนเล่นไม่ได้แล้ว
อย่าปิดเยอะอย่าปิดเยอะอย่าปิดเยอะแบ่งมาเล่นตัวอื่นด้วยน้องมาเล่นตัวอื่นหน่อยเล่นตัวอื่นหน่อยหาเพื่อนได้หาเพื่อนได้
ดึงศพมาดิ
เฮ้ยหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยไหวไหวไหวมาเติมกลางไฟนะบอกเพื่อนมึงดึงมาแล้วมาเติมกลางไฟนะ
ตายแล้วนะ
ตีเพื่อนบ้านเขามาให้หมด
ฮะ
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยเราแยกเป็นสองไปตอนนี้มึงทำบ้านดิ
กลับมาดิ
ไฟไหวเล่นหน้าไฟไหว
กักศพกระจายฟังกูกักศพกระจาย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 ใครได้ศพมึงออกไปเลยมึงออกไปกักเลย
แม่ไอ้น้อง
อาจจะยังนะอาจจะยังนะ
ไม่เป็นไรพี่ชายเอาไหม
มึงเห็นเหรอคนเดียวลั่นคือ
เรียกเพื่อนดิไอ้สัตว์
เโอ้ยน้อง
เรียกเพื่อนดิ ว้าย
เฮ้ย
เรียกเพื่อนดิเรียกเพื่อนดิไอ้สัตว์
ส่งกลับมาลงให้หมอหน่อย
ไหวปะล่ะไปคืนกี่โมงคืนกี่โมงครับ
พี่ชูเพื่อนนะเพื่อนมาชุบหน่อย
คุณอาคืนกี่โมง
ตายเลย
เอาตาย
ร้องดิไอ้สัตว์
ตาย
จะคืนกู อย่าคืนกู
โอ้ยตาย
เหี้ยโลนไหนวะไอ้เหี้ย แม่งตีไม่เอาทรงเลยเหี้ยแม่งให้ป๊อกเดียว
อย่าคืนกูเหรอ
เกินกี่โมงเกินกี่โมงคะคุณอาคุณอาเกินกี่โมง
แต่ว่าไหนบอกตัวไหนจะชนะกูไหนยังชนะ
เกินกี่โมงเกินกี่โมงเกินกี่โมงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแก๊งกากไอ้ควาย
เฮียตัวไหนล่ะ
จอก
ไม่มีใครเล่นปืนมากูเล่นเองมาไอ้เหี้ยกูไม่เห็นปืนกูตลอดเลย
ไม้ชลาอะไรครับ
เวอร์เวอร์เวอร์
ผมล็อก
ไม่ทำอะไรเลย โอ้โหเก็บอะไร ตาย
อย่า
อันนี้เรานัดใช่ปะ
หายหมดแล้ว
เล่นให้ดู
ก็โฟไม่ไฟกลางก็โฟกัสหน่อยนะถ้าใครปิดปืนมันได้ก็เอาศพมาให้อีซี่อุ้ม อีซี่มันก็ขาตีนไปเลย
ไอ้เหี้ย เกือบสิ้นไอ้สัตว์
ไม่เดี๋ยวแม่งว่าได้กระเตื้อขึ้นมาเยอะเลยเฮียมีเสียงว่ามีเสียงด่า
เนี่ย ผมทำดีแล้วเมื่อกี้
เราเป็นคนนัดเราที่เดิม
ผมอะไรเงี้ย
ทำดีทำดี
ผมทะลุมันจากบ้านคนเดียวยังเห็นไหม
อุโมงค์อุโมงค์
เออตรงนี้ก็ได้นะ
เมื่อกี้เมื่อกี้
ตรง ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า
บ้านอะ
เบาเสียงหน่อยได้ป่าวะเสียงแม่งโคตรดัง
ย้ายไป
POL เลยพี่ POL เลย POL 10เลย
เอารถ
นี่กูเบามาเหลือ8แล้วเนี่ย
อยู่ไหนไอ้เซ็ต
เอ้ยก่อน
กูมารับศพอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยกูซ่อนอย่างไกลอ่ะ
เราอยู่ในวงก็ได้นะเราอยู่ในวงก็ได้นะเพราะว่า
นั่นหรอเหี้ยไม่มีอะไรต้องเติมมาดิ
เอ้ยขับ
ไปที่เดิมเหรอ
ได้
เดิมนะกูมีปัญหาสภาแล้วว่าที่เดิม
ที่เดิมที่เดิม
โอเค
ตรงนี้เลยเหรอ
ไปเล่นมีดเลยไปอีเต้เดี๋ยวกูเล่นปืนให้
เมื่อกี้มันเกิด
เปลี่ยนไม่ได้ครับก๊อตมันต้องส่งชื่อให้
ว่าทาง เทคนิคอะขอโทษนะ
เข้าใจครับเข้าใจครับเมื่อกี้มันจังหวะอันนี้มันพอดีจริงๆ
ออกวงเขาบอกให้ออกวง
มันอยู่มัน
ไม่ออกไง
ใช่ครับใช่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 
น่าจะปิดเขาน่าจะปิดเปิดวง
โอ้ใช่ครับ
เซตชื่อไปกี่คน
เมื่อกี้นี้ผมคิดว่าผมเกิดแล้วด้วยครับ
เอ้ย รับกูด้วยเพื่อนอยู่ตรงกลาง
ไม่ต้องเสียดาย
มึงอยากมันปะล่ะมึงอยากมันจะได้ทักไปบอกเขาไว้
ยังมีครับยังมีอีก
คนเดียวแต่เปลี่ยนคนบอกสลับคนเปลี่ยนสลับคนถือได้ป่ะ
อะไรนะครับ
ไม่เขาเปลี่ยนอันนั้นหรอเขาเปลี่ยนที่หรอ
เปลี่ยนไม่ที่นี่ครับตรงน่าจะที่เดิมครับ
ได้เวลาแดนแล้วครับ
มีอะไรขาดไหมครับ ขาดอะไรหรือเปล่า
ขาดอะไรมันไม่ได้ขาดอะแต่เมื่อกี้ใช้ของไปเยอะมากเลยไปไล่ชุบเพื่อนอยู่นู่นอะ
เอาเพิ่มไหมครับ
บนเขา เอาอะไร
เอาของอะครับ
อ๋อไม่เป็นไรพี่เก็บไปใช้ด้วยเลย
ให้ไปแล้วครับเป็นบัฟมันเป็นบัฟ
อ๋อมันคือว่ากำลังใจใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แต่เมื่อกี้เขินจริงเมื่อกี้อะจะไล่แล้วมันไม่ทันนะ ไม่คิดว่ามันจะปิดได้ด้วย
ผมหลับตานะเมื่อกี้ไม่เห็นนะ
หลับตาไม่รู้โอเคน่ารักมาก
ไม่เห็นครับเมื่อกี้นี้อะไรเหรอครับ
กินข้าวหรือยัง
แต่ผมเห็นนะครับเมื่อกี้
เห็นอะไร
เห็นเหมือนนางฟ้ากำลังจะแบบ กำลังจะทำให้ผมแบบกลับมาเกิดมาบนโลกใบนี้อีกครั้งหนึ่งอะครับ
ใช่เหรอแต่
ใช่ครับแบบสับเกียร์มาเลยอะ
เขินเลย หนูกินยาวิ่งไปเลยแหละหนูเห็นหัวดำอ่ะ
ไวมากครับไวมากเมื่อกี้
แต่ใจพลาดตรงนั้นไง ใช่ไหมล่ะ
แค่นิดเดียวครับนิดเดียว
ไม่นิดอะมากเลยแหละเขินเลยเมื่อกี้เขินเลย
สวยครับ
กินข้าวหรือยังคะ
กินข้าว กินข้าวอ่ะ กินด้วยกัน
โอเค หนูเพิ่งกินอิ่มมาดิ
กินอีกไงครับ
หรองั้นก็ หนูยังไม่อาบน้ำอาบน้ำด้วยกันเท่านั้นอ่ะ
ฮะ
อาบน้ำ
งั้นเลยเหรอ
เอาก็อาบน้ำนี่ไง
ตรงนี้เลยเหรอ
อ๋อตรงนี้ไงจะให้อาบตรงไหนอ่ะ
อ้าวได้ครับได้
ใช่เหรอเจอหมด
หมอเข้าไปชุบแล้วกันเป็นหมอ
ขออนุญาตขัดนะ
เหรอกูซ่อนแบบซ่อนทั่วซ่อน
อ้าวกูอยากบอกว่าไม่
หอม
ที่เดิมเหรอพี่
อะไรนะครับ
อาบน้ำแล้วก็จะได้ตัวหอม
ใช่ครับแล้วหอมไหมครับ
ใช่ มาดมดูสิคะ
ล็อกขามันล็อกครับ
อ๋อ ทำไมร่างกายกันทำไม
ขอโทษครับขอโทษครับมือมันลั่นนะครับให้ต่อยคืนกันนะครับ
ใช่เหรอ
ฮะ
อะไร
อะไรนะครับ
คืออะไรวะ
มือมันลั่นจริงเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ เดี๋ยวจะไฟแล้วครับเดี๋ยวจะไฟ
คนมากน้องคนมากคนมาก
มีสองดาว
เอาของ
โกงนี่
จะได้เปิดกล่อง
คนมากน้องคนมากพี่ก็นอนอยู่ตรงนั้นแหละ
โอ้โหยาส้มด้วย
พี่ก็นอนอยู่ตรงนั้นแต่เองไม่ชุบพี่ไง
เอามาทำไม
มันเป็น100 อันอ่ะเอาเก็บไว้อย่าเปิดนะมันใช้ไม่ได้ต้องเอาให้อีกคนหนึ่ง50 อัน
ไม่เป็นไรหนูมีเป็นสี
โอเคครับ
ทำไมหรอ
เปล่าเห็นใช้ยาส้ม
ฟรีดิรออะไรอ่ะ
เอายาส้มกับยาเขียวมันต่างกันยังไงเหรอคะบอกได้ไหม
มันเพิ่มเยอะกว่าครับยาเขียว
หรอ
เออที่เราซ้อมกัน
ใช่นะ
ไม่ได้หรอ
แต่ว่ายาเขียวหนูก็มีในตัว46 อันเอาติดตัวมาอยู่
แต่ก็ใช้ยาเขียวก็ได้นะครับผม
โอเคครับผม
โอเคครับโอเคครับ เยี่ย หายใจไม่ออกว่าเป็นอะไรวะ เฮ้ยทำไมเสียงกูมันเบาลงมาเป็นไรอ่ะ กูปรับเสียงเหรอวะคนดูโทษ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 กูนึกว่าเสียงเขาเบาเมื่อกี้ โทษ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  เฮ้ย รังหวาดเสียวอะไรตะกี้นี้ สเต็ปคนชราโอ้ยเนี่ย แม่งเดินเดินบอกไม้โบราณเนี่ยบอกกูแบบชรา
เหี้ยโคตรโหดโคตรเท่โคตรอันตราย
ไม่แต่ดูแบบสีผิวพี่เหินดิ
ไม่ใส่นาโนนะไม่ใส่นาโนนะ
ไม่แต่ไฟแรกกู โหดนะ
ไม้โบราณไม้ชรามามดอ่ะไม่สนใจหรอก
พี่เหมือนฝรั่งอ่ะ
ลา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 อะไรอะเสียงในหัวพี่รามดังจนผมได้ยินว่า ฮะ
ขอ
พี่ก็ลำบากน้องมึงจะได้ยินขนาดนั้นนะ
กูตายทีเดียวแล้วกูแบบหายไปจากแมปเลยไอ้เหี้ย
โดน
มึงไม่ต้องหาย แล้วมึงก็ไม่ต้องมาคอไฟในวอลด้วยเงียบเลยในวอลมึงหัดกดเอ็นพูดกันบ้าง
โอ้โห อะไรอ่ะเดี๋ยวนี้เลิก
มันพูดก็พอ
เข้าผู้ชายแล้วครับข้าว พาย
จอเองเป็นอะไร
เฮ้ยมึงเป็นไรไอ้ก๊อตมึงเจียมเจียมหรอมึงพูดน้อยเจียมตัวทำไมเนี่ยมึงเป็นอะไรเพื่อน
พี่ว่าจอ
พูดหนักร้องไห้กันอีก
เองเสีย
มึงเป็นอะไรมึงเจียมเจียมหรอ
เนี่ยจอเองเป็นจุดๆดำๆพี่ว่าจอเองเสีย
พูดเพื่อนพูดได้เพื่อนพูดได้พูดแต่สิ่งดีๆเพื่อนพูดว่ารักกัน
เพื่อนเล่นม้าอยู่มึงอย่าเสลอเสือกเข้าไปใส่แจกอย่าเข้าไปแทรกไอ้เหี้ยมันเสียจังหวะ
พูดว่ารักกันเพื่อนพูดว่ารักกัน
ปืนเหี้ยอะไรเย็ดแม่สลับอาวุธสับพ่อมึง
อะไรควายยังไม่ได้สลับเลยครับกูตาย
อย่าตายสิครับกูเห็นปืนเขายืนกลางไฟยักษ์หน้าเห็นเป็นเหี้ยอะไร
เอา พี่คนเรามันจะพลาดกันไม่ได้เลยเหรอวะ
คือมึงกากกว่าเขาว่างั้นก็เลยตาย
ไม่เพื่อนตีเพื่อนตีเหี้ยเอา
เหรอขอบ้างดิ
น่ะพี่มันเงียบก็ดีอยู่แล้วพี่ผมไม่น่าไปพูดให้มันพูดเลย
อันไหนมีซ้ำเอามาแบ่งพี่บ้างดิ ไม่เอาเบอร์2กับเบอร์3ได้เอาไปเลย
อย่าให้กูคนเลวมาแล้วครับไหม ฮะ
ไม่ทำไมเขาไม่เปิดวงสักทีวะ
อย่าให้กูเป็นคนเลวมาแล้วครับไหมล่ะ
เดี๋ยวจะสอน ดูยาทำไมมันเบา
เบา
ทำไมรอบนี้มันเบาอ่ะ
มันเบา
มันไม่ติดขี
ใช่เพราะติดพิษไง
อ่ะเดี๋ยวมึงลองเดี๋ยวเบาไหมล่ะ อ่ะน่ะ
ไม่พอแล้วพอแล้วแรงแล้วไอ้เหี้ย
ไอเดี๋ยวมันต้องอาบด้วยเหรอ
ฮะไม่พี่มันแค่มันตีสุ่มดวงติดพิษ
ไอเฮียลองโดนสักทีหนึ่งสิ
เอ้ยไม่เอากูลองแล้ว
เฮียดวงดีหนึ่งเชาะ
กูแค่หนึ่ง
เมื่อกี้สับอยู่ไม้เพื่อนลั่นหาหัวเลยกูบอกให้ออกแม่งลั่นหาหัวกูเลย
มาเผาเฝ้าวอดูปานวอน้ำแล้ว เฝ้าวอมาเผา
ไม่เอาหรอกเมื่อกี้แม่งเขินจัดไอ้เหี้ยไปตัวแข็งตัวแข็งละ3-4 รอบ ไอ้เหี้ย
ที่มันหลุดอ่ะ
ผมตัดไฮไลท์อยู่ครับพอดีจะเอาไปแอค
มูมู
แอคขี่ ตอนนี้ผมกำลัง
มา
เอาเลยเหรอ
ลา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 
อยู่ตรงหัวเรามาเล่นไปเลยมา
เขาพร้อมมาเหรอ
ฉันได้พูดเดียวมาเลยแล้วเหนื่อยกันซาใจไม่สู้ดีตอนที่เธอมองตา
ปืนมีกี่กระบอกพี่
1,000 sub แล้วด้วยว่าใช่ไหมคนดู
มีหัวเหลืองอะแต่อีกคนนึงยังไม่รู้ว่าใครฝั่งมันอะ
เขาไป
เดี๋ยวกูล้วงให้เดี๋ยวกูล้วงให้
เขาไม่เล่นนาโน
1,000 sub แล้วนี่ว่า
กูแดกยาวิ่งแล้ว
มีด
แลกกันไหม skin ไม้แลกกันไหม
มีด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 
มันแลกได้เนี่ยอะไรเว
ตามมาหน่อยตามมาหน่อยตามมาหน่อย
มาขึ้นมาเล่นกลางนะเล่นกลางนะ
รอลงรอลงหน่อยรอลงหน่อย
ตรงกลางนะเล่นตรงกลางนะเล่นตรงกลางนะ
เล่นตรงเพื่อนล้ม
เพื่อนล้ม
เล่นตรงเพื่อนล้ม
ขอแก้เพื่อนด้วยนะ
เอาศพมา
เฮ้ย
ลมเยอะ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 
เพื่อนดึงเพื่อนหน่อย
เฮ้ยมึงคุยนอกวอลดิ
ยิ้มส้มนะดิ
ไม่ตาย
ดึงเพื่อนดีดึงเพื่อนดีดึงเพื่อนดีเดี๋ยววันดึงเพื่อนหน่อย
ตอนเล่นขวานะตอนขึ้นซ้ายนะ
หน่อย
ปืนอยู่หัวขาวซ้าย
ปืนตายปืนตาย
เฮ้ยกูตายกูตายกูตาย
โอ้โหอมศพไปดิเนี่ย
ผมพี่
ยิงหน่อยดิยิงหน่อย
ไม่สวยน้องไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใครอีโมกูอ่ะกูยังไม่เห็นตัวเลย
ขอเดี๋ยวขอเดี๋ยว
ชุบยัง
แล้วชุบแล้ว
น้อง ชุบพี่น้อง
พี่ก๊อตยิงหน่อยหันซ้าย
ยิงวันนั้นยิงวันนั้นจะเข้าไป
ค่อยๆดันขึ้นมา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 ค่อยๆมาขึ้นค่อยๆดันขึ้นมา
ไอ้เหี้ยป้าย
โอ้ยเหี้ยกระโดดเป็นป้าไอ้เหี้ย
ฮะ ฮะ
พี่ศพ
บนหน่อยบนหน่อย
สวยพี่สวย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 
ชุบไปดินะกันหน่อยกันหน่อยออสการ์ออสการ์อย่าให้เขาดึงพี่เนี่ย
เอ้ยมันเป็นบ้านเราเหรอไอ้เหี้ยอะไรอ่ะทำไมเป็นงั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงจะอีโมกูอันนี้มันเบรก เอากูแล้วเมื่อกี้ อะไรพี่หญิงขอหาอะไรจากกูไปส่องมาละฮะ
เฮ้ยไปช่วยกันถือศพ
ไอ้เหี้ยแบ่งดีเนาะ แบ่งดี พ่อมึงอะมึงไปหาส่องเขาไม่พอใจเด้อ ไม่พอใจนะกูบอกเลยไม่พอใจนะ ได้อย่าวิ่งมาไหมวะนะ
ยืนใกล้ไปอะเพื่อน
ดูได้มึงดูได้ไอ้เหี้ยชนะไหม ไอ้เหี้ยกูยังไม่ชนะเลย
นาหลุดครับ
ไอ้ตัวเหี้ยเอ้ย
ฮัลโหลครับขนมอยู่ไหนครับเด้งหน่อยครับขนม ไม่
ขนมอยู่ไหนอ่ะ
ขนมหวานขนมหวานอยู่ไหนครับขนมหวาน
ขนมหวานซูฮิโออ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นอะไรกันเนี่ยคนดู
ข้างเหรอไอ้เหี้ยหัวแดงฮะ
เฮ้ยน้องฟรีไฟอยู่น้องฟรีไฟอยู่
มึงโดนพวกกูแล้วมึงข้างเหรอมึงบ้าเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลมึงเป็นไรเนี่ย
อะ
ฮัลโหลมึงข้างอะไรมึงข้างเหี้ยอะไรปัญญาอ่อน
เดี๋ยววะ เออชัดแม่งหิวจัดเว้ย แม่งหิวเกินมันก็หิวเกิน ของกูครับของกูครับ
เควินอยู่ไหน
อยู่เนี่ยอยู่ด้านหลังเนี่ยเห็นปะ
ออกมานะไม่ต้องไปบัฟแล้วนะไม่งั้นโดนแบล็คลิสต์นะ
เปลี่ยนปืนมาไฟดีจริงว่ะ
รีของเลยแบบ
ทำไมยางกูแตกวะ ไอ้ดิวทำไมยางกูแตกวะ
โดนตีเปล่า
นี่มันตียางแตกด้วยเหรอวะ
ไอ้เหี้ยโก้
มันตีได้
อะไร
เว้ยอะไรเหี้ยไม่มองไงไม่มองไง
อะไรกู
เกียร์นี้
แต่ถ้ามันดูคอมแบทได้นะน่าจะแบบ100 คิวอะตอนเนี้ย
โถคงหนังทำมาคงเนื้อสังกระดูกไม่เห็นกูอ่ะ
เออนี่จริง แคบแล้วลิ
เพื่อนกูสาห์เลี้ยงปืนให้นะ
กู
สาห์เลี้ยงปืนให้นะเพื่อน
ผมนะผมกับใครอ่ะ
สวยเพื่อนสวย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 
ต้องไปล้วงปืนข้างหลังอ่ะ
แต่กูอยากเล่นอุ้มมากกว่า ลงไปเยอะเลย
กูเลยอยากเล่นไฟตรงก่อนอ่ะเพราะกูขี้เกียจเล่น
ไม่กูว่ากูหนีประเทศอื่นมาแล้วมาเจอที่นี่
เออเดี๋ยวมันก็ได้เล่นเฮียมันก็บอกนายกเองไม่ใช่เหรอว่า รอแบบเออสคริปต์อุ้มมันดีกว่านี้ก่อนไหมอะไรเงี้ยมันก็เป็นคนบอกเขาเองไม่ใช่ไง
แต่กูอยากเปลี่ยนแล้วไง
เอ้ยอีซี่อีกที่หนึ่งเรานัดปะ